สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารที่ทำง่ายมากๆค่ะ และเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบมากๆเลย เมนูนี้เหมาะสำหรับคนไทยมากๆค่ะ เป็นเมนูที่เรียกว่าไข่เจียวฝรั่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะมาพร้อมกับแฮมแล้วก็ชีสค่ะ ไข่เจียวแบบฝรั่งอันนี้เราจะเรียกว่าฟริสทาทานะคะ เสิร์ฟทานเป็นอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันก็อร่อยค่ะ และถ้าเสิร์ฟมาพร้อมสลัดแก้เลี่ยนก็จะเป็นอาหารกลางวันที่อร่อยแบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนผสมของเครื่องปรุงทั้งหมดแปะไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ด้านล่างใต้วิดีโอนี้ค่ะ เครื่องปรุงแน่นอนนะคะว่าไข่เจียวจะต้องมีไข่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมด ห้า ฟองนะคะสำหรับ สองที่ค่ะ และเครื่องปรุงอื่นๆก็จะมีครีมสดค่ะ ใครไม่มีก็ใช้นมสดนะคะ และแน่นอนค่ะ อาหารฝรั่งเราจะปรุงด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ แล้วก็มีชีสค่ะ วันนี้ใช้ชีสเชดดาร์ค่ะ สับพอหยาบๆหรือใครจะสับละเอียดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราใส่ลงไปแล้วพออบเขาก็จะละลายรวมกับไข่อยู่แล้วค่ะ ใครจะใส่น้อยกว่าสูตรหรือมากกว่าสูตรก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องเค็มนะคะ แล้วก็มีแฮมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆนะคะ แฮมก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะใส่มากหรือน้อยกว่าสูตรก็ได้ค่ะ ต้นหอมนะคะ ใช้ส่วนที่เป็นสีเขียว ซอยละเอียดเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ และก็มีผักอื่นๆที่จะใส่ด้วยกันค่ะ มีพริกหวานหอมแดงแล้วก็แครอทค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนทอดนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ด้านบนสวยๆค่ะ ส่วนไข่ของเรานะคะ ตีให้ละเอียดเลยค่ะ ใครมีตะกร้อมือนะคะ ใช้ตะกร้อมือตีก็จะเร็วดีค่ะ ใครไม่มีก็ช้อนส้อมธรรมดานี่แหละค่ะ ตีเข้าจนกว่าไข่แดงกับไข่ขาวเข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะยกไปทอดกันเลยค่ะ กระทะตั้งไฟร้อนนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลี่ยน้ำมันเข้าให้ทั่วทั้งกระทะนะคะ โดยเฉพาะตรงขอบๆด้วยค่ะ แล้วก็ใส่เนยลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่เจียวของฝรั่งแบบนี้เราไม่นิยมใช้น้ำมันเยอะนะคะ แต่เราจะให้เขาสุกในเตาอบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นกระทะที่เราใช้นะคะ จะต้องเป็นกระทะที่เข้าเตาอบได้ค่ะ โดยเฉพาะตรงด้ามนะคะ จะต้องเป็นเหล็กค่ะ เสร็จแล้วเราเทไข่ที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ พยายามเทแล้วก็เกลี่ยๆให้แฮมแล้วก็ชีสกระจายอยู่ทั่วทั้งกระทะนะคะ ขนาดของกระทะที่เราเลือกใช้ก็จะมีส่วนสำคัญเหมือนกันค่ะ ของป้าอิ๋วนะคะ วันนี้กระทะไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ เพราะว่าทานกันสองคน แต่ถ้ากระทะใหญ่เกินไปเนี่ย ตัวไข่เจียวเขาจะบางเกินไปจะดูไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเรียงผักที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ จะเรียงแบบไหนยังไงก็ได้นะคะ แต่ขอให้เขากระจายทั่วถึงค่ะ แล้วก็ไม่ซ้อนทับกันนะคะ เขาจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะตอนนี้ ก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะ เราโรยต้นหอมแล้วก็ใบชามค่ะ เสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาระบบพัดลม เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะเปิดแบบไฟบนนะคะ อีก ห้า นาที รวมทั้งหมดเป็น สิบ นาทีค่ะ เปิดออกดูหน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ ยกออกมาเลยค่ะ ลองสั่นดูนะคะ จะเห็นว่าไข่ก็จะไม่ติดกระทะค่ะ ถ้าใครไม่มีกระทะที่เอาเข้าเตาอบได้นะคะ ให้เราเทใส่กระทะที่ทำทาร์ตหรือว่าคีชพวกนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบค่ะ ตกแต่งด้วยผักพาสลีย์นะคะ หรือใครจะสับๆโรยหน้าก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีที่ตัดพิซซ่าแบบนี้นะคะ ก็เทลงในจานแล้วก็ตัดด้วยมีดธรรมดาได้เลยค่ะ แต่ป้าอิ๋วไม่อยากใช้ภาชนะหลายอย่างค่ะ ก็เลยตัดในกระทะเลย แล้วก็อาหารของเราก็จะยังร้อนอยู่นะคะ ส่วนสลัดของเรานะคะ น้ำสลัดเลือกที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ผสมน้ำสลัดลงไป วันนี้น้ำสลัดของป้าอิ๋วเป็นน้ำสลัดไวน์แดงค่ะ น้ำสลัดเราจะเลือกแบบน้ำใสนะคะ ดีที่สุดค่ะ เพราะมันแก้เลี่ยนได้ค่ะ สำหรับอาหารที่เราใช้น้ำมันแบบนี้นะคะ แล้วก็เสิร์ฟในจานค่ะ ตักไข่ที่เราตัดไว้เป็นชิ้นออกมาเสิร์ฟด้วยค่ะ กระทะที่ใช้สังเกตนะคะว่าไข่ที่เราได้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางไปนิดนึงค่ะ แต่ข้อดีสำหรับการทำไข่อบแบบนี้แบบบางนะคะ เราสามารถที่จะใช้แค่ทอดในกระทะแล้วก็ไม่ต้องเข้าเตาอบเลยค่ะ ซึ่งก็สามารถทำได้นะคะ เมนูนี้ป้าอิ๋วรับรองเลยค่ะว่าคนที่ชอบชีสนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆค่ะ จะชอบเมนูนี้มากค่ะ ป้าอิ๋วทำไว้สามจานนะคะ แต่ก็กินกันสองคนค่ะ แล้วก็อีกจานหนึ่งก็จะแบ่งคนละชิ้นกันอีกค่ะ อร่อยมากจริงๆค่ะ ลุงบอกว่าเมนูนี้สามารถทำบ่อยๆได้เลยค่ะ เมนูที่ง่ายและอร่อยแบบนี้เพื่อนๆคงไม่พลาดทำนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ